ก็โอเคนะครับ ก็อยู่กับผม koya นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับกับ Minecraft Dropper นะครับวันนี้ก็เรามาเล่นแบบ Dropper นะกับแขกรับเชิญที่ไม่พิเศษอีกแล้วนะครับ ก็คุณแบมนะครับ
เฮีย กูแม่งไม่เคยพิเศษอะเศร้าอะ
ก็คุณไม่พิเศษไง วันนี้เราก็อยู่กับคุณแบมนะครับ
อู้
คุณแบมจากช่องอะไรว่าจำชื่อไม่เคยได้สักที
ย
อะไรนะ ช่อง
แบดควีน
อ๋อแบ็ค
กูจะไปเปลี่ยนชื่อช่องแล้วกูน้อยใจนะ
แบทควีนเหรอแบทเหรอใช่ไหม
แบดแบดแบด
เออนั่นแหละขึ้นไว้ที่เดิมเดี๋ยวขึ้นไว้ที่เดิมกับข้างล่างกดไปดูได้นะครับ
แบดที่แปลว่าเฮีย
เพราะช่องเขาทำดีมากเลยนะครับ คลิปไม่ค่อยลงเท่าไหร่ ก็โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็เอาไปดูคลิปได้เลยนะครับ ก็โอเคครับ เราก็มาอยู่ใน map Dropper ที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือคนสร้างนะครับก็ให้ดูเครดิตนิดหน่อยอันนี้ เนี่ย
มึงอัดบ้างอะ
โอเคแคปดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้คือปุ่มอะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็น เครดิตนะครับ เนี่ย ก็อ่านดูนะครับผมไม่เข้าใจเท่าไหร่ งงอังกฤษ
เฮีย
อันนี้คืออะไรวะ
กูจะซ่อนปุ่มทำไมในเมื่อสุดท้ายไอ้แบบ
กดปุ๊บ อ๋อมัน
กูกดตรง
set mode ให้เลย อ๋อ map มีทั้งหมด 12 map มีทั้งหมด 4 เลเวล 5 เลเวล อ๋อ มี 5 เลเวล อ๋อ
รอ
อ๋อ มัน map มีทั้งหมด 11เหรอ โอเค
หา
map ที่ 1 คือประตูนี้ โอ้ map ทำมาดีนะเนี่ย map
ใช้ได้เลย
tree อยู่ map ต้นไม้วะ โอ้ยใจเย็นดิ
โอ้ มือมันโดน
เราต้อง โดดลงไปใช่ไหมทุกคน
ใช่
มองไม่เห็นน้ำเลยว่ะ
อ๋อ กูต้องโดด
ปรับลง ผมแบบมาอย่างเซียน
โอ้ย โอ้ยติดขอบ
เอ้ย ทำไมแมปแรกมันยากอย่างวะเลเวล 1จริงปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอาตาดูท้ายไม่กลัว
ตาสุดท้ายไม่เล่นแล้ว
โอ้เดี๋ยวนะ น้ำมันเป็นจุดเป็นจุดมันไม่ได้เป็นบ่อ
อ่ะฮะ
ไอ้เหี้ยยากแล้วทีนี้
อุ้ย เมื่อกี้เห็นน้ำอยู่อ่ะ
เห็นละรู้แล้วคุณแบมมาทางนี้คุณแบมคุณแบม
ไม่ว่างไม่ว่าง ขอลองไปตามทางของตัวเองก่อน
โอ้ไปตามทางของคุณก็ตาย
เฮียเกือบถึงแล้วก็ใกล้น้ำนิดเดียวเอง
โอ้โหไอ้เหี้ยพลาดไปครึ่งบล็อก เอาเหี้ยล่วง
ครึ่งบล็อก
เออไปตรงนั้นแหละชิดหลังชิดถอยหลังชิดเลยถอยหลังชิดไม่ต้องโดดอย่างนั้นดิ
บรอ
ไอ้เหี้ยแม่งตำกิ่งไม้โง่คุณแบมอย่าบัง
ไม่แกบังฉัน
คุณแบมบังว่ะ
นี่มึงบังกู
นี่คนมันเซียนนะครับทุกคนก็ลงมาได้ก็ลงมาได้แล้วครับ
ไอ้เหี้ยตรงต้นไม้ ไอ้เหี้ยกูติดต้นไม้
เอา
อ้า
กูต้องปาปัวด้วยเหรอ
เศร้าอ่ะ
อ่ะสุดท้าย
เหี้ย dropper ก็ไม่ผ่าน
เอาฝั่งที่ผมลงดิ
เออ
เออเอาแค่เนี้ยเอาสุดยอด มันให้กระโดดไปตรงมันให้กระโดดไปตรงนู้นน่ะคุณแบม
กดลงมาแล้ว บรอปากโกนี่ง่าย มั้ง
ง่ายมันห่างบล็อกเดียวหมดเลย
ก็ไม่ได้ยาก หรือเปล่า แต่พูดไม่ได้ยาก
คุณแบมเร็วๆ ผมรอเนี่ย
อ่ะอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวดูชื่อดิ
มึง skip ปากกัวโอ้แย่ว่ะ
แต่
แม่ง ทำไมเป็นคนงี้วะ อ้าว
โอเลเวลหนึ่งผ่านอย่างง่ายได้แต่
เออ
แล้วเลเวลสองอยู่ไหนอ๋อ
ง่ายได้
ยังอยู่โหมด easy โอ้โหโหมด easy เมื่อกี้ก็ easy เหรอวะ เอ้ยอันนี้น่าจะง่ายมั้ง
เมื่อกี้ไม่เรียก easy เมื่อกี้เรียกโคตรเหี้ย
โดนเฉยเลย
เหี้ยเกือบโดนแล้ว อ้า
เรามาสูตรเดิมนะครับ
โคตรแย่เขาทำตัวอุบาท เชี่ย
เอ้ยได้สูตรเดิมได้แต่เราต้องแบบ ยากกว่าเดิมนิดนึง
ลงกลางไม้เลยกูนี่มันฉลาดจริงๆ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไปยาวไปตรงนี้ดีกว่า โอ้โหน้ำแม่งมันเป็นจุดอ่ะมันไม่เป็นบ่อโดดยาวอ่ะ
เป็นจุดแน่นอนแหละทำไมแบบ
2,000 years later.
บล็อกเดียวโว้ย
ได้ ใครสร้างแมปวะกูกดแล้วเนี่ย
easy เหี้ยอะไรของมันเนี่ย
easy เท่ากับโคตรยาก
ท้อว่ะ ผมตายไปกี่รอบแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ย ได้แล้ว
เอ็ดเย็ดเอาเลยโดดยังไง
ได้แล้ว กูได้แล้ว ว้าว
เลยผ่านเลยผ่านด่วนกูไม่อยากอยู่นี่นานละ
เอ้ยมันลงมุมตรงนี้ได้นี่หว่าโอ้มันมีมุมตรงนี้ให้
กูเหนื่อย
โอ้โหเฮียน้ำเป็นจุดหมดเลย ในที่สุดเล่นมาเกือบ30 นาที
เอาไว้เฮียร้องไห้เลย
โอ้โห
กูร้องไห้เลย
ในที่สุดเราก็มาถึงด่าน3แล้วทุกคนหลังจากที่เล่นไปเกือบ30นาทีนะ
อาทิตย์ด้วย
เอ้ามีคนโกง
ไม่มีใครโกงอย่า
รีเลือดรีเลือดรอรีเลือดรอรีเลือด
เรียกไม่เรียกโกงเขาเรียกว่าคนใช้สมองเป็น
แต่พวกเราคือคนที่ใช้สมองเป็น
ตอนนี้เริ่มไม่เป็นไรเฮียเราติด
<laughs>
<laughs> ไม่ได้โดดระวังนี่ <laughs> ช่วยด้วย <laughs> ไปไงทีเนี้ย
อุ้ยเราโคตรเก่งเลยวะเหี้ยเราโคตรฉลาดว่ะ
มึงมานี่อยู่นิ่ง
ต่อยให้ตายต่อยให้ตาย
กูพยายามอยู่คิดว่ากู มีอาวุธให้กูไหมล่ะ
เฮ้ยเราต่อยแบบอันนี้ได้ไหมแบบ พีพีอ่ะต่อยให้มันดันขึ้นไปอ่ะต่อยต่อยต่อย
ไม่ได้เหี้ยเราไม่ได้หมัดรัวกันขนาดนั้น
ได้มันต้องได้ดิคุณก็ต่อยให้มันรัวๆดิคุณต่อยผมดิ
อย่าเพิ่งดิไอ้สัตว์ มีแต่ถอยเนี่ยมึงติดข้างหลังกำแพง
ไปละ
เนี่ยเอ้ย
ไปยืนติดกำแพงไม่ต้องต่อยผมเนี่ยเดี๋ยวผมบอกยืนติดกำแพง
เดี๋ยว
กดกระโดดด้วยกดกระโดดไม่ต้องต่อยผม เออ
แล้วแหละ
แล้วก็ไปต่อยผมทีเนี้ย เออ เออ
เหี้ย
อย่างโง่
จีเนียส
อย่างโง่เหี้ยมาตรงนี้ต่อ
<laughs>
เหี้ยคนโง่เลยเหี้ยตั้งสูง
อย่าว่า กูเป็นอย่างเงี้ยมึงเอาอะไรมากกว่า
เนี่ยผมไม่ตายมาตรงเสาไฟอ่ะ
กูโดดไม่ถึงอ่ะ
เหี้ยโง่อ่ะ
เฮียดูดิเขาด่ากูโง่อย่างเดียวเลยอ่ะกูเสียใจแล้ว
A few moments later.
ผมได้แล้ว
เชื่อ
ไม่รอด้วยไอ้เหี้ยเปลืองเวลาชิบหาย
ผ่านได้ไงวะเนี่ย
เก่งว่ะ
โอ้
ไม่รู้อ่ะทำสมาธิเอา
นั่งทำสมาธิกันเลยทีเดียว โอ้ปากก็หัว
เฮ้ยแมปนี้เราเกรียนได้อยู่แต่ลองโดดก็
ลองโดดก่อนลองโดดก่อน
อาจจะง่ายกว่าที่คิด
ใช่มันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆได้ใครจะไปรู้
มันง่ายกว่าไอ้เหี้ย เฮ้ยตอนนี้นะโอ้ผ่าน
เฮียได้ไงวะ
โอ้ เหี้ยคนมันเก่งนะครับ โอ้โหคนมันเก่งอะเนาะ
เฮียแล้วแบบที่แล้วนี่คืออะไรวะแม่งจะเป็นจะตาย
คนมันเก่งอะโอ้โหทำไงก็ผ่านนะครับ
เฮียเกลียดอ่ะ รับไม่ได้
สองเทคผ่านนะโหลไม่อยากจะเชื่อ
ไม่คุยด้วยแล้วไอ้สัสกูไม่คุยด้วยแล้ว
อุ๊ยด่านที่อะไรทำไมสว่างขนาดนี้ โอ้โหแค่ด่านเหี้ยกูลายตาเห็นแต่น้ำแข็ง เอลซ่ามาด้วยตัวเอง
เอลซ่า กลัวเอลเสื่อมมากกว่า
เฮ้ยตอนนี้ง่ายตอนนี้ง่ายด่านนี้ง่ายด่านนี้ง่าย
มึงเอาอะไรมาง่ายอีกแล้ว
มันน้ำแข็งมันเป็นแบบหลายบล็อกอ่ะมันไม่ใช่เป็นบล็อกบล็อกบล็อกเป็นบล็อกอ่ะที่ผมโดดไม่ได้เพราะมันเป็นบล็อกแบบเวทบล็อกอ่ะ
รู้อะไรไหม
รู้อะไรไหมเห็นข้างๆไหมคุณเห็นข้างๆไหม
ไม่รู้ ใช่ ใช่เห็นไหม
เออ
คิดเหมือนกันใช่ไหม
เออนั่นดิ โอ้โหมันทำให้เราลงไปหรือเปล่าวะ
เราแม่ง ไม่รู้เลย
Easter egg วะเนี่ย
บางทีเราอาจจะไม่ต้องใช้สมองมากก็ได้
ไม่อันนี้เราใช้สมองไง
มากูไม่อยากใช้อะ
แล้วเราจะโดดไปยังไงอ่ะ
นั่นแหละคำถาม
มันได้อยู่มั้ง มันได้เหรอ มันได้เหรอคุณ
อืม
มันได้เหรอวะ
ไม่รู้เลย โอ้ยเลื่อนไอ้เหี้ย
เอาว่า คุณแบมไอคิวแบบ2,000 ล้านไอคิว
2,000 ล้านเวอร์เวอร์
พูดให้มันเวอร์ไว้ก่อน เอ้ยเขาลงไปแล้วอ่ะอยากลงไปด้วย
โย
อะไร
help me <laughs> กูอยู่ไหนเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
กูเดินลงไล่สัตว์ลงแม่งเดินแบบชิวๆเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยไม่ชิวแล้วเอออีดอก
โง่ไอ้เหี้ย
แม่
เออ
เสียใจว่ะเหี้ยเมื่อกี้จะผ่านแล้ว
ชิวๆไหมล่ะ
ชิวครับชิวยังชิวอยู่ เสียใจว่ะร้องไห้แล้ว ทำไมกูต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยวะ
โอ้มันก็ง่ายจริงเดินเดินลงแบบชิวๆเลยเนี่ย
ทำไมกูต้องมาเล่นอะไรอย่างนี้ เอาเถอะ แม่ง
ตัวมาถึงแล้ว ในที่สุด
ว้า
ไปอย่างรวดเร็ว
เหี้ยเอ้ยเกลียดมึงจริงอะ
เอ้ยเรามาถึงครึ่งทางแล้วว่ะ เอาว่ะ โคตรตึง
ตัดไว้แค่นี้ใช่ไหมหรือว่าจะเอาให้จบเลย
เอาให้ถึงอีกผ่านเอาให้ถึงผ่านด่านหกแล้วเราก็ไอ้นี่ เอาทำเป็น2 EP ดีกว่า
เฮ้ยอันนี้ง่ายว่ะมึงน้ำไม่เป็นไอ้นี่
เนี่ย น้ำมันเป็นบล็อกใหญ่เหรอ
น้ำเป็นแบบบ่อเลยเป็นแอ่งอะ
อ๋อกูเห็นน้ำแล้วน้ำอยู่ไกลกูนี่หว่าใช่กูโดดไปผิด แบบนี้เราจะไม่โกงนะครับเพราะว่าน้ำมันง่ายมากเลย เรียบร้อย
ไอ้
easy bro
กูเริ่มโกรธมึงละ
easy easy bro easy bro ข้อที่สี่อย่าเพิ่งเข้าดิ มาปิดคลิปก่อน
<laughs> เสียใจอ่ะ
ก็นะตอนนี้เราผ่านไปถึงครึ่งทางแล้วครับแล้วก็เหลืออีกครึ่งทางในการกระโดดนะแต่ว่า มันถึงเวลาสมควรของคลิปนี้แล้วนะครับ
เฮียมากเลย
ก็โอเคนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการเล่น Dropper ของพวกเรานะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมคนละไลค์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ
ไม่ชอบอีกไม่ชอบคนไลค์
สำหรับคลิปวิดีโอ <laughs> สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับแต่ก่อนจากลากันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP ที่2นะครับเดี๋ยวผมจะทำต่อมาอีกนะครับอีก6ด่านนะ ใครคิดว่าผมจะ ผ่านทั้ง6ด่านได้ก็คอมเมนต์ได้นะครับแต่ถ้าใครคิดว่าผมผ่านไม่ได้ก็ คอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วก็ฝากไปดูช่องคุณแบมด้วยนะครับเหมือนเขาจะไม่ทำอะไรเลยนะครับ
ต้องมาดู
<laughs> ผมขึ้นไว้วันนี้แล้วนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ